สวัสดีครับ ฟุตบอลไทยลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก นัดที่ ยี่สิบสอง ประจวบ เอฟ ซี ชนะระยอง เอฟ ซี สองศูนย์ สิงห์เชียงรายยูไนเต็ดพ่ายชลบุรี เอฟ ซี หนึ่งสาม บุรีรัมย์ยูไนเต็ดชนะสุโขทัย เอฟ ซี หกศูนย์ อุทัยธานี เอฟ ซี ชนะกาญจนบุรีเพาเวอร์ เอฟ ซี สองหนึ่ง การท่าเรือ เอฟ ซี ชนะนครราชสีมา เอฟ ซี สองศูนย์ อยุธยายูไนเต็ดพ่าย บีจีปทุมยูไนเต็ด ศูนย์สอง ทรูแบงค็อกยูไนเต็ดชนะเมืองทองยูไนเต็ด สองศูนย์ ตารางคะแนนฟุตบอลไทยลีกนัดที่ ยี่สิบสอง จ่าฝูงเป็นของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดมี ห้าสิบสาม คะแนน ที่สองเป็นการท่าเรือ เอฟ ซี มี สามสิบเก้า คะแนน ที่สามเป็นราชบุรี เอฟ ซี มี สามสิบเก้า คะแนน ที่สี่เป็นทรูแบงค็อกยูไนเต็ดมี สามสิบเก้า คะแนน บีจีปทุมยูไนเต็ดที่ห้า ระยอง เอฟ ซี ที่หก ประจวบ เอฟ ซี ที่เจ็ด อยุธยายูไนเต็ดที่แปด ดาวซัลโวฟุตบอลไทยลีกนัดที่ ยี่สิบสอง กิลแยร์เมบิสโซลี บุรีรัมย์ยูไนเต็ด สิบเก้า ประตู บรูโน่เบลิโอ เอนริเก อุทัยธานี เอฟ ซี สิบสาม ประตู สเตนิโอจูเนียร์ ระยอง เอฟ ซี สิบสอง ประตู โรเบิร์ตซูน บุรีรัมย์ยูไนเต็ด สิบเอ็ด ประตู เดนิลสันจูเนียร์ ราชบุรี เอฟ ซี สิบ ประตู โทโมยูกิโดอิ บีจีปทุมยูไนเต็ด เก้า ประตู โมฮาเหม็ดอีซา อุทัยธานี เอฟ ซี แปด ประตู โมฮาเหม็ดออสมาน ลำพูนวอร์ริเออร์ แปด ประตู ฟุตบอลไทยลีก ฤดูกาล สองพันยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก นัดตกค้างนัดที่ สิบหก วันพุธที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ หกโมงครึ่ง นครราชสีมา เอฟ ซี พบระยอง เอฟ ซี นัดที่ ยี่สิบสาม วันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ หกโมงเย็น ชลบุรี เอฟ ซี พบอยุธยายูไนเต็ด หกโมงครึ่ง ลำพูนวอร์ริเออร์พบทรูแบงค็อกยูไนเต็ด ทุ่มตรง ระยอง เอฟ ซี พบบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ทุ่มครึ่ง ราชบุรี เอฟ ซี พบอุทัยธานี เอฟ ซี วันอาทิตย์ที่ หนึ่ง มีนาคม หกโมงตรง กาญจนบุรีเพาเวอร์ เอฟ ซี พบสิงห์เชียงรายยูไนเต็ด หกโมงครึ่ง นครราชสีมา เอฟ ซี พบประจวบ เอฟ ซี บีจีปทุมยูไนเต็ด พบสุโขทัย เอฟ ซี ทุ่มตรง เมืองทองยูไนเต็ด พบการท่าเรือ เอฟ ซี ขอบพระคุณที่รับชม กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะครับ